หัวหน้าวง ยังดีใจบ่ยืนงงพอหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ไปพอได้ พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถวยลางฟ้า
สวัสดีค่ะ
บอกคือว่าพ่อ สิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเป็นหัวลำเรื่องนี้ FC น้ำเขา หอบเอาความฝัน มา ตกอยู่หลัง เปิดฟ้าบันดาลหากฝันเหมารถมาส่ง ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ ของยืนงงพ่อหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ บอกไปพอได้ พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บอกคือว่าพ่อ สิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเรื่องนี้ FC น้ำเขา จากลงจากลูกฟ้า ใส่เสื้อลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน
แม่แม่ แม่ แม่แม่ แม่เบิ่งอุ๋งอิ๋งเฮ็ดฝั่งซ้ายได้ไหม แม่เบิ่งอุ เฮ็ดฟังซ้ายนะรวมนิดนึง
อาจารย์คะเรียนเพลงคลื่นได้บ่คะ
แบ่งบ่โอเฮ็ดฟังซ้าย เบิ่งหมองตอมันหลวมนิดเดียว หลวมอยู่แค่น้อยหนึง
นี่ดิ ฟังนี้ฟังซ้าย
เฮ็ดมันถือสายเด้อ
อันนั้นก็ได้ค่ะ
เฮ้ยบ่ถือสาย
พักซ่อง
บอกแล้วว่าเฮ็ดให้มันถือสาย ฟังซ้ายไหม ซ้ายของมือกลองไหม
<laughs>
ไปพ่นลงเอามือจับสายกีตาร์ มีจีนิดนึง เบสกีตาร์พ่น นั่นล่ะเบิ่งมองต่อมันดีๆ เออ โอเคครับ แบ่งบ่หายแบ่ง บ่หาย บ่หายก็หาไอ้สายมาต่อ เออหายละพ่น เบสกีตาร์พ่นหายแล้ว ครับ
คันบ่ทันได้บ่เป็นหยังค่ะ ไม่เป็นไร คันได้บ่ได้บ่เป็นหยังเพราะว่าหนูถามซื่อๆนะ
เดี๋ยวลงไหว้พระเลยครับ แบ่งเอาตู้ไปให้บอสก่อน
จ้ะเดี๋ยวออกมาใหม่แสดงเลยแสดงเลยจ้ะ แสดงเลยติ แม่ บ่จ้ะ หาเบิ่งน้องประมาณ เดี๋ยวจะออกมาใหม่ ออกมาแสดงเลย จะออกมาแสดงเลย แม่จ้ะ แค่นี้ได้ออกมาไล่เห็นแล้ว จ้ะ ให้ตอนให้มาลัยตอนออกมาก็ได้
ให้แล้ว
อ๋อให้แล้ว
ให้แล้วตอนนั้นเราขายบัตร
อ๋อจ้ะ
เราเอาย่างมาพอดี ข่อยได้เว้าไว้ว่า
บ่หายเลยแม่ไปเอาตู้ก่อน
โอ้ยข่อยเสียตอนนั้น
บ่ว่ามาอะไรกับแม่
ฮะ
โอ้ยข่อยเสีย
แม่น
แล้วเราได้คืนบ่ค่ะ
ได้คืน
อ๋อ
เออโอ้ยข่อยเสียอันนี้ช่องไหนนี่
ช่องครัวคุณหนุ่ยกับบับไก่น่ะจอย
พ่อแม่หนุ่ย
ครัวคุณหนุ่ยที่ตามสาวน้อยอะค่ะค่ะนี่แฟนกับบับไก่น่ะจอยจ้า
บ่ อ๋อ
อ๋อเราหายได้ไหนบัดนี้ได้คืนบ่
ได้คืนตัว
บ่
บ่หาเล่าล่ะ
บ่หาเล่าเราได้คืนบ่
แม่น ได้คืนเลย
โอ้มันไปหายไปอยู่ไสบัดนี้
บ่ไกลดิ
บ่
แม่น
โอ้
บ่ไกลอีเม็ด
กล้วยเพิ่นหายวันนี้เพิ่นได้คืนเพิ่นเลยเอามาไล่มาให้
เออ เลยเอามาไล่มาให้เราบ่ได้ให้หลายดอก
เออก็ให้ตามกำลังเออ
ได้บอกได้ว่าแม่นตาม
ตาม
ตามเฮามีนั่นล่ะ
โอ้
บอกว่า จมหาเล่าแล้ว
เอออุ๋งอิ๋งอะหาให้แน่เด้อให้พ่อเด้อเด้อว่าอีหลา
อันซอยแม่ได้เด้อ
เออเออ
โอ้ยแม่เห็นแม่สิให้มาไล่อีหล่าถ้าปีกายนี่ล่ะ
อ๋อ
ถ้าไปแสดงอยู่อันบ้านแสน
เห็นว่าจับพลัดจับผลูมานี่เลยเนาะมาได้มาแสดงอยู่นี่อยู่ใกล้บ้านมาค่ะเนี่ย
บ่ไกลดิบ้านน้องแสนแหม
บ่
แม่น
อ๋อ
บ้านน้องแสนบ่ไกลดิ
อืมก็เลยได้คืนมันบ่ค่ะ
ได้คืนแล้ว
อ๋อ
มันคาใจไฟอันนี้ไฟ
ค่าได้ใจเจ้าของมันบ่
แม่นคาใจ
พอดีมาอยู่ไกล
ไปพ่ออยู่ไสไปพ่ออยู่ไสก่อนค่ะ
มาอยู่ใกล้ๆล่ะ
อ๋อ
อยากมาทางใดเหรอดิ
แม่น
เออ
อยากมาทางไหนมัน
เขาเอาไปหรือว่าจังไหนเขาเอาไปบ่หรือว่า
ฮะ บ่แม่นเขาเอาไปนี่มันต้องเสียเลย
มันจะเสียเลยอ๋อเราหายไปเลยแม่นบ่อ๋อ
มันหลง
บ่เรียกว่าหลงของคือจังได๋ก็บ่รู้คือกัน
น่าจะไปวัดที่นี่เขาหาบ่เห็นเด้
บ่หาบ่เห็น
เออ
ก็เลยเว้าหาลาวนั่นล่ะ
อ๋อบอกหาอีหลาอุ้งอิงว่าอีหลาให้แม่เห็นเด้อแม่จะให้เออแม่จะเห็นมาไล่ให้มาติโอ้
แม่นอีหลา ก็เลยได้มาเอาให้ลาวแล้ว
โอ้ขนลุกหัวขนลุกหัวลุก
ข่อย
เออเออ
เออ
เออ
มันคาใจข่อยแม่ข่อยอู้มันแสดงว่าสิมาดอกดอก
เออ จะมาอันบ่เออ
มา มันจังสบายใจอยู่ของ
เห็นเราไปไหนไปไหนบัดนี้
เห็นแล้ว
เออ
คาใจข่อยว่าไม่ยังข่อยอยากมาแต่
เออ
ลมวีวีมาเลยแม่
ลมวีวีลมวีวีมาเลยเห็นบ่
โอ้ยข่อยได้แก้บนแล้วกัน
บ่ได้บน
ข่อยได้แก้ข่อยได้
โอ้ดีใจ อ๋อแล้วก็ได้ขึ้นแล้วดีใจนำค่ะ
เออจังว่าว่าตกไปก็คนหัวคนลุกว่ะ
มากับผู้ใดคะเนี่ย
ไม่กับหมู่หลายคนกับน้องสาว
อ๋อจ้ะคนได้ขึ้นอีหลาไหว้พระเดี๋ยวก็ออกมาอีกรอบนึงก่อนแสดงเลย
บ่ว่าสิเอ็นว่าหันว่าสิให้เล่าอ่อนเช่นเงินให้เอาว่าเอาเงินให้เล่านั่นล่ะว่ามาไล่ให้เล่าล่ะ
เออ
เอาบ่ได้
ไปล้างไปล้างห้างก็ได้ค่ะให้อีหลาเส้นให้ก็ได้
อยู่นานไปหน้าเวทีได้แม่พะนะ
เออเออ
เออว่าสิให้เล่าเส้นเงินให้สิ
จ้ะ
เป็นคนถุงคนกระเป๋าไข่แม่
อืมนี่หนูได้เส้นเลยเห็นบ่
จังว่า
เนี่ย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 ได้กระเป๋าเนี่ยเนี่ยกระเป๋าหนูให้ยังให้เส้นเลยเนี่ย
จะได้เส้นหรอ
เดี๋ยวก็ได้เส้นค่ะเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวมาอีกบ่ล่ะ
ฮะ แล้วจะออกมาอีกบ่ล่ะ
ออกมาตอนแสดงล่ะค่ะ
ตอนแสดงแล้วอยู่บ่ได้เซ็นแล้ว
ก็เอาปากกาขอน้องก็ได้ค่ะ
บ่ได้ปากกามาแล้ว
คุณแม่ได้งัวคืนค่ะ โชคดีค่ะ ได้คืนแล้ว โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไปค่ะ
ค่ะ